ขอไปเปลี่ยนชุดได้ไหมครับ
ไม่ได้ชุดนี้น่ารักแล้ว
ถ้าเธอได้เสมอ
ชุดอะเปลี่ยนได้นะแต่เปลี่ยนใจไปจากเธอเปลี่ยนไม่ได้หรอก ฮัลโหลสวัสดีครับ
อะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเล่นปะคะ
อะ ห้องนี้เล่นโหมดอะไรเนี่ย 4v4
ยังไม่เล่นถามก่อนอายุเท่าไหร่
เอา อายุให้เดา
40
โอ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
โอ้ย กูเดาถูกอยู่แล้วแบม
เอาโอเคเลยเก่งลาย
อายุเท่าไหร่
อายุ18
18 ปี เอาล่ะขอดูประวัติก่อน
เอา ดูเฮ็ดอย่างเดี๋ยวนี้
อ๋อ
คือไม่ได้บอก
อ๋อขอโทษ
แบมมึงอย่าคุยกับเขาเขาแต่งตัวมาหลอกมึง
เอาแต่งตัวมาล่ออีหยังเดี๋ยวนี้อุ้ย
เอาขึ้นดาว ไปใส่ชุดเก่งๆมาเรารู้เธอมีชุดเก่งๆอ่ะ
เราไม่ชอบเราชอบแต่งแบบนี้มันสบายดี
เนี่ยมาโมเลย ไปใส่ชุดเท่ๆมาให้ดูก่อน
เอา ไม่เอาคนเขาไม่ชอบคนเขาชอบชุดนี้
อันนี้เติมคันใช่ปะคันเนี่ยได้เติมอ่ะ
เติมเด้
เธอเรามาแล้วเธอไปได้แล้ว
อะ โอเค
เธอจะเล่นกับเราเปล่า
อ่ะเล่น
ถ้าเพื่อนเรามาแล้วนะตีหนึ่งมีห้าคนแล้ว
เอา โอเคงั้นเราไปบ๊ายบาย
เราจะเล่นกับเธอ
See you again next week next time every day
อะไร
ไม่เก่งไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูแบกเอง
ใครจะแบก
เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูแบกเอง
ใครคนไหน
เสื้อดำค่ะเสื้อด
อ๋อเสื้อดำเสื้อดำจะแบก
เล่นแรงได้ป่าว
อันนี้ อันนี้มา
เล่นแรง
เหมือนกันเหรอคะเนี่ย
ใช่มาเหมือนกัน
ไม่ครับผมสุ่มมาคนเดียว
ำ
อุ้ม
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เราสุ่มมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
คนชื่อนี้มากคนชื่อนี้มากกินถุงเท้า
คุณ
พูดละขมคอเลย
อยู่ไดไอวีให้เราแบกป้าเหรอ
เออบ้าเหรออะไรวะเนี่ย
ผมเล่นไม่เก่งครับฮัลโหล
เล่นไม่เก่งเหรอ เราก็เล่นไม่เก่งนะ
กินถุงเท้านายไปทำอะไร
อะอะไร
เราคุ้นชื่อนาย
เรา
คุ้นชื่ออะไรเราไม่เห็นคุ้นชื่อเธอเลย
<laughs> เราคุ้นชื่อนาย
ขำขำ
เห็นชื่อนาย
อ๋อคุ้นชื่อเราไม่เป็นไรเราก็ไม่คุ้นชื่อเธอ
เราคุ้นๆนะ
<laughs> เออคุ้นๆนะ
เรา คุ้นๆนะ
ไม่คุ้นนะ
คนนั้นนี่
ใช่แฟนในอนาคตของเราปะ
เฮ้ยไม่ใช่หรอกมโนเปล่า
เธอลองมองไปข้างหน้าดิ
ทำไมหรอ
จะได้รู้ว่าข้างหน้า
โคตรเพราะ
อนาคต อนาคตจะเป็นของเราไง
ใครร้องเพลงเนี่ย หัวห้องใช่ไหม
อะไรหรอ เราร้องเองแหละเราร้องเพอปะ
เพราะดิ
เออ
เพราะอะไรถึงร้องอ่ะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปร้องให้ฟังที่บ้านปะ
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลย
คะ ฮะ
ฮะฮะ
ฮะ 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 พี่คะพี่ชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้คือถามเรา
ฮัลโหล ว่าไงอะไรเหรออะไรเหรอ
กินถุงเท้า
พูดแล้วขมคอเลย
นายอย่ามาแอบได้ปะเราจำได้
ได้ค่ะ
อะอะไร
เออ ยืนเฉยๆ
เราเคยเห็นนายในแอปเหนือ
เอาเพลงเดียวเพลง
เราไม่เห็นเคยเห็นเธอเลย อ้าวเงียบ
ไอ้เต้านิสัยไม่ดี
เอาอันนี้คือว่าเพื่อนเธอ
ใช่ใช่แล้วว่าเพื่อนเรา
อ๋อโอเคโอเค อย่า
อะไร
ไอ้เต้า
ว่า
เหรอ
นิสัยไม่ดี
กันดิ
เราไม่แฟนเราโสด
อะ อะไรนะขอใหม่อีกรอบ
อะไรวะ เธองงไหม
งงดิ
เออ
ไม่ค่ะ
นายชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อชื่อบู
พาไปแบกหน่อยเดี๋ยว
ใครอยากเล่น
ผมครับ
<laughs> วันนี้ไม่ได้มาเล่นมาคุยเฉย
อ๋อ อ๋อพวกพี่รู้จักกันใช่ไหม
ๆไม่
อ้าว
แต่อยากรู้จักอยู่นะ
อุ้ย โอ้ย
อยากใครเหรออยาก
อยากรู้จักใครว่าไม่รู้แยกเสียงไม่ออก
โอ้ยกูจำเขาได้จริงๆนะมึงกูไม่ได้ขี้โม้กูเคยเห็นเขา กูเคยเห็นเขา
ไม่เคยเห็นหรอกโคตรมั่วเลย อะไรเนี่ยยูกิใช่ไหมมั่วป่ะ
ไปไหม
อ่ะขอโทษ
เอาไอไอหัวฟ้าพี่หัวฟ้าไม่พูดเลยอ่ะ
เออ
ไม่รู้ผมจะพูดอะไร
พี่คุยกับหนูก็ได้ไม่มีใครคุยกับพี่
นี่จัดไปก๊อตอุซบ เฮ้ย เดี๋ยวเรานั่งฟังแล้วขี้เกียจพูด
อ่า
มันหม้อมันหม้อเด้อมันหม้อเด้อมันหม้อเด้อ
<laughs>
โอ้อะไร
ขอ ขอไปเปลี่ยนชุดได้ไหมครับ
ไม่ได้ชุดนี้น่ารักแล้ว
ถ้าเธอได้เสมอ
ชุดอะเปลี่ยนได้นะแต่เปลี่ยนใจไปจากเธอเปลี่ยนไม่ได้หรอก
โอ้ยเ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 อ้ย
อันนี้มุกหรือเปลือกหน่อยอ่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก เราแพ้ทางเนี้ยไปเลย
เราไม่แพ้เสื้อกล้ามมั่งเหรอ
เนี่ยผมอยากแต่งเหมือนพี่เขาอ่ะ
เอา
เออเราไม่ได้แต่ง
นายมาแต่งกับเราเลยก็ได้
เอ้ย
มันแต่งได้หรือเปล่าอุ้ย
ไม่อย่ายุ่ง
นาย
เอ้ย
งั้นเราไปเปลี่ยนชุดมั่ง
ไปฟังกัน
ไม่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 
เราก็อยากเปลี่ยนชุดเหมือนกัน
นายฟังเราก่อนดิ
อะ
นายอยากหายเหงาเปล่า
พูดดังๆชัด
อยากหายเหงาไหมคะ
ๆอยากหายเหงา ไม่เคยเหงาอยู่แล้ว เพราะมีเธอไง
นายก็ตามมุกเราหน่อยสิ ไม่นายต้องบอกว่านายไม่เหงานายต้องบอกว่านายเหงา
เหงา
อืม เอาถ้านายอยากหายเหงาอ่ะนายต้องจับเขามาหงายถ้าเขามันหงายใช่ปะมันก็จะหายเหงา
เฮ้
พี่ตลกตลกกับมันหน่อย
เขาเลย
<laughs> จะร้องไห้
ถ้าไม่เล่นนั้นผมไปเล่นกับเพื่อนนะ
เอา
เล่น เล่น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 
นายจะไปไหน
ไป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 รีบไปรีบไป
เอาอันนี้ก็ไปไล่เขาอีก เอี่ยงวะ
ไปไหนครับ
ไปในใจได้หรือเปล่า
อ๋อก็อยู่ในใจตลอดนะคะ
นี่
นี่ผมอยู่ตีไหนครับนี่
เขาทิ้งอ่ะ
ไม่นะเขาไปแล้ว ต้องมาอยู่กับสองคนเนี้ย
พี่ จำพี่ได้
จำได้อะไรจำได้อีกแล้ว
อืม
แสดงว่าเราเคยเล่นด้วยกันนะดิ
เราเคยเป็นแฟนกันค่ะ
เฮ้ย เคยเป็นที่ไหนปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่อันนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับแล้วพี่กลิ่นถุงเท้าชื่ออะไรอ่ะเอ๊ะอายุเท่าไหร่
ชื่อบู
อายุเท่าไหร่
อายุให้เดา
อืมจากฟังจากเสียงแล้วน่าจะ30
40
พ่อหนูอีกอ่ะ
พ่อของลูกเลย
อ้าว
ดึกแล้วพี่ไม่นอนกันหรอ
ยังไม่นอนยังไม่นอน
อะไรนะคะ ไม่ค่ะตอนนี้นอนอยู่ค่ะหลับตากำลังฝันว่าเล่นเกมอยู่
เอาแล้วเมื่อไหร่จะฝันถึงเราอ่ะ
เอาก็นอนด้วยกันทุกวันนะให้ฝันอะไรอีกค่ะ
อืม
แล้ว
ทำไมเรียนอย่าง
ขอได้เปล่า
อะอะไรนะ
ขอได้เปล่า
ขออะไร
ขอชื่อ TikTok อ่ะเอ้ยเหมือนเขาไม่รู้อ่ะเนาะ
ได้เวลาไปแล้วแหละบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อชื่อเพนครับเพน
ชื่อเพน
ครับ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
เป็นผู้หญิงครับ
เป็นผู้หญิงทำไมพูดครับอ่ะ
พูดครับไม่ได้เหรอ
ได้โอเคโอเค
พี่ชายเล่นด้วยครับ
สวัสดีครับ
เล่นด้วยครับพี่ชาย
ห้องนี้ไม่ได้เล่น
อ้าวแล้วทำอะไรกันครับ
หาเพื่อนคุยใช่ไหม เอาเพนตอบดิเพนเออ
อ่าครับครับครับ
หรือว่า หรือว่าผมอยากซ้อมฝีมือครับ
เอาซ้อมฝีมือเอา <laughs> มีการซ้อมฝีมือไม่ไปฟรีสไตล์อย่างเงี้ย
ใช่ครับผมจะไปฟรีสไตล์พี่ชายไม่เล่นกันเหรอครับ
ใช่ไม่เล่น ใช่ไหมเพน
โอเคครับเดี๋ยวผม งั้นผมไปแล้วครับผมไปแล้ว
บายบายฟันเดย์
ครับพี่ชาย
ครับสวัสดีครับ แล้วก็เหลือเราสองคนสักที แล้วเราอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อ๋อจังหวัดนครปฐม
นครปฐม
อือฮึ
ไม่น่าใช่นะ
ทำไมอะ
ไม่น่าใช่นครปฐมไม่ใช่ลำพูนไม่ใช่ลำปางแต่เธออ่ะใช่เลยอันนะ
เยโด
แล้วอายุเท่าไหร่เนี่ย
อ๋ออายุ14 15ครับ
อยู่ม.3
สองสอง
ม.2
yes
เสียงนี่ไปแล้วนะ
เชื่อเหรอว่าอยู่มสอง
<laughs> ไม่เชื่อ ก็ยังบอกไงว่าเสียงนี่ไปแล้วนะ
อายุเท่าไหร่อะให้ทาย
ไม่รู้รู้แต่อยู่ม.ปลายแน่นอนอ่ะ
ไม่ใช่
เอ้า
มสองอะแหละ
ไม่น่าใช่นะ อ้าวขำ
กินถุงเท้า
พูดละขมคอเลย
ชื่อเฟี้ยวว่ะ
ทำไมชอบชื่อไหม
อ่ะชอบ
แล้วชอบเจ้าของชื่อไหม
กูท้อว่ะ
เอา อย่าเพิ่งท้อดิ แล้วเรียนยากไหมอ่ะม.2อ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะก็ถ้าเกิด
อ้าว
ก็ ก็
ก
ต้องเรียนอ่ะต้อง ก็
็
ก็ยังไม่เคยเรียน
โอเคโอเคโอเค
เราต้อง <sighs>
เราต้องโอเคโอเคเข้าใจแล้วแล้วชอบวิชาอะไรน่ะ
ไม่รู้อ่ะ อ๋อชอบสังคมครับ
ชอบสังคม
อือฮึ
แล้วมีอะไรอีก
ชอบอังกฤษ
ชอบอังกฤษเฮ้ยอ๋อ speak English ใช่ไหม เรารู้ไหมว่าภาษาอังกฤษเขาไว้ทำอะไร
เอาไว้พูดกับ เขาเรียกว่าอะไรเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็เอาไปแบบพอเราแบบ <sighs> ฮ่าไม่รู้ดิ
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะเอาไว้บอกทักแต่ถ้าภาษารักเอาไว้บอกเธอฮั่นนะ ขำขำชอบใจอะดี แล้วเรามีวิชาอะไรอีก
วิชารัก
เอา อะไรวะ มุกไม่ผ่านมุกไม่ผ่าน
เราพูดไม่ถูก
ท้อเลย แล้วคณิตอะ
ตอนนี้ก็พอได้
เฮ้ย
มั้งนะ
1 บวก 1ได้เท่าไหร่
สอง
เก่งนะเนี่ย
เย่เก่ง
แล้วเราไม่มีอะไรจะถามเรามั่งเหรอ
เออแล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบู รู้จักไหม
บลูบลูบูบู
อ๋อเริ่มหนักแล้วอาการเริ่มหนัก
ไอ้เต้าเออใช่ครับ
อะไร ไอ้เต้าอะไรของนี้วะ
<laughs>
เอา
ไม่พูดกับเพื่อนพูดกับเพื่อน
เอาอยู่กับเพื่อนเหรอ
ในในแอปในแชทในแชท
อ๋อ แล้วมีอะไรจะถามเราอีก
อืมถามอะไรดีอะ
เออรอตอบอยู่นั่นน่ะ
อ่าอยู่จังหวัดอะไร
อยู่ขอนแก่น
เป็นคนอีสาน
แม่จ้ะ แล้วอยู่โรงเรียนมีแบบหนุ่มๆมาจีบไหม
อยู่โรงเรียนหญิงล้วนครับ
เอานั้นมีสาวๆมาจีบไหม
เออพวกทอมทอมมาเขาก็ตามมาจีบอืม
เฮ้ยแสดงว่าเธอต้องน่ารักแน่ๆเลย
ใช่ไง หลงตัวเองก่อน
ไม่ต้องหลงตัวเองก็ได้มาหลงเราดีกว่า
เย้เย้ แต่พี่ลองทำเสียงหล่อๆดิ
อะลองทำเสียงหล่อๆ <laughs> เดี๋ยว
อ่าลองดู
ลองดูก็เสียงปกติก็หล่ออยู่แล้วนะ
<sighs>
เราพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนเหรอทำไมไม่รีบนอน
ไปไปไป
อ๋อนอนดึกไปเรียนกี่โมงเนี่ย
6 โมง7 โมงมานั้น
6 โมง 7 โมง ตื่นทันได้ไงเนี่ย
อ้าว โรงเรียนเนาะก็ตื่นใช่ไหม
อ่ะ
แต่ตอนเนี้ยเป็นคนที่ขี้เกียจขี้เกียจตอนเย็นก็คือจะไม่รีดผ้าตอนนี้จะไปรีดผ้าตอนเช้าก็คือต้องตื่นตี 5วันตี 5ใช่ไหม
เออ
ตี 5เออวันตี 5:30ตี 5:20อะไรทำนองนั้นแล้วก็จะไปรีดผ้า
เออ
แล้วจะตารางสอนอ่ะนอนสักแป๊บนึงแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัว
หาจัดตารางสอน
แค่นี้แหละ ฮะ
ไม่ได้จัดตารางเรียนเหรอ
สอนให้ครูแบบจัดตารางที่ครูเขาจะสอนแล้วเราก็ต้องไปเรียน
อ๋อนึกว่าแบบจัดตารางสอนนักเรียน งั้นเราไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ไว้เจอกัน ในความฝันนะ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ